กราบสวัสดี เอฟ ซี อาจารย์น๊อตตี้สวัสดี เอฟ ซี ทางช่อง YouTube อาจารย์น๊อตตี้พารวยทุกคน วันนี้อยู่กับผมอาจารย์น๊อตตี้เจ้าของตำหนักปู่ใหญ่ออน็อตครับวันนี้ใส่เสื้อไดโนพาร์คนะครับ เพื่อมาหาปู่นะครับ แล้วก็มาบอกกล่าวปู่นะครับ ใครเข้ามาฝากกดไลค์กดแชร์วันนี้เราจะมาพูดเรื่องใบแดงนะครับ ในการหาลอตเตอรี่ของอาจารย์นะครับ ในงวดวันที่ 1 ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เพจจริงไม่ขายหวยไม่ปักเว็บพนันไม่แอดเพื่อนไปหาใครนะครับใครที่ดูอยู่ใครกดไลค์กดแชร์คลิปนี้ขอให้ถูกรางวัลที่หนึ่งในงวดที่จะถึงนี้ครับนี่ครับใส่เสื้อไดโนพาร์คมาบอกปู่ว่าถ้า 1 ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เลขเราเข้าในชุดที่จะพูดดังต่อไปนี้เนี่ย อาจารย์จะใส่เสื้อไดโนเสาร์ลงมาสำนักแล้วก็มาลำถวายปู่เด้อปู่เด้อ นะครับเนาะวันนี้บรรยากาศก็เงียบเหงาครับอยู่คนเดียวครับเสียงจิ้งหรีดเลไลนะครับด้วยยามราตรีอย่างนี้บรรยากาศหนาวๆนะครับตอนนี้อยู่ที่นี่ก็วันนี้ตอนนี้ยังไม่หนาวมากนะครับประมาณ ยี่สิบสามถึงยี่สิบสี่ องศานะครับก็เริ่มเย็นจนได้ใส่เสื้อแขนยาวนะครับเนาะอืมหนาวกายไม่เท่าไหร่หนาวใจต้องดูแลนะครับเนาะก็งวดที่ผ่านมานะครับอาจารย์ให้สี่ห้าเจ็ด นะครับเนาะถามว่ามันไปมาห้าสี่เจ็ดนะมันไปออกไหนมันไปออกท้ายสามตัวลอตเตอรี่ใครที่ซื้อลอตเตอรี่ตัวตรงก็จะถูกก็มีบางคนถูกบางคนก็จะไม่ถูกเพราะว่าส่วนมากไปซื้อที่ไหนเราก็รู้กันอยู่เนาะไปซื้อ อ่าไม่ได้ซื้อลอตเตอรี่บางคนเขาไม่ได้ซื้อลอตเตอรี่นะนะอ่าก็เลยไม่ถูกแต่ว่าอาจารย์ก็ถูกมาสิบใบนะครับก็ได้ทุนนั่นแหละ <laughs> เออก็ไปหาซื้อนะถ้าไปออก อยากให้ออกสองตัวล่างเนาะกับ รางวัลที่หนึ่งไปเลยอย่างเงี้ยหรือแต่ว่าไม่เป็นไรก็ดีกว่าไม่ถูกนะครับก็มีหลายคนถูกอยู่ก็โอนมาทำบุญกันก็อนุโมทนาสาธุนะครับอาจารย์ไม่เคยเรียกร้องหรือว่ามาเรียกทำบุญอะไรทั้งสิ้นอันนี้พี่พี่เขาอยากทำเองนะครับอาจารย์ไม่เคยแปะเลขบัญชีด้วยซ้ำนะครับเนาะอ่า ก็ใครอยากบูชาเสื้อบูชาวัตถุมงคลนะครับใครบูชาธูปนะครับชุดละร้อยเก้าสิบเก้าเนี่ยก็จะได้เข้ากลุ่มฟรีอยู่แล้วนะครับเนาะก็ไว้คุยกันสนุกเฮฮาดูแนวทางนั่นนี่นะครับเนาะก็ระวังมิจฉาชีพนะครับในรูปแบบต่างๆเดี๋ยวจะเอา ไอ ดี ไลน์ให้ดูแป๊บหนึ่งนี่นะครับเป็น ไอ ดี ไลน์นะครับ แอท ห้าสามหก จี จี เค เอ็กซ์ ที แอท ห้าสามหก จี จี เค เอ็กซ์ ที นะครับเนาะเพจจริงไม่ขายหวยไม่ปักเว็บนานเข้าไปที่ ไลน์ตัวเองกดเพิ่มเพื่อนใส่แอดด้านหน้าห้าสามหกตัว G เล็กสองตัวตัว K ตัว X ตัว T นะครับมันจะขึ้นว่าอาจารย์น๊อตตี้ไลน์จริงดูเลขบัญชีเป็นบจกน็อตตี้อินเตอร์กรุ๊ปนะครับอืมหนึ่งห้าสาม อ่าเห็นไหม นะครับส่วนเฟซอาจารย์ก็จะมีณัฐพงศ์สุภพิษนะครับนี่นะครับตอนนี้ผู้ติดตามหกแสนแล้วนัดนอหนูนะครับสุภพิษนะครับพอพานเด้อนะครับมีเครื่องหมายถูกตามหลังนะครับเพจปลอมเยอะต้องดูดีๆครับดูผู้ติดตามหกแสนขึ้นเพจก็จะมีอจุดน็อตสิทธิ์ปู่ใหญ่ตอนนี้เพจนี้แปดแสนครับแล้วก็ตำหนักปู่ใหญ่อาจารย์น็อตพาเที่ยวตอนนี้เก้าแสนสองครับอืมนะครับว่าอย่าลืมแอดไลน์มามาบูชาเสื้อบูชาธูปแล้วก็ มาบูชาเหรียญหรือว่าอยากได้กำไรรุ่นแรกชนะจนอะไรก็สามารถมาบูชาได้นะครับ น้ำปลาหลอกน้ำปลาร้านะครับเนาะได้เข้ากลุ่มไลน์นะครับเนาะเข้าฟรีอยู่แล้วนะครับเนาะอ่ะนี่ครับเป็นบรรยากาศเงียบๆครับศาลปู่ใหญ่ปู่น้อยนะครับ ตอนนี้ก็เต็มไปด้วย ผู้คนก็ยังวันนี้มีใครไม่รู้นำหมากพลูมาแก้บนปู่นะผลไม้เก็บออกหมดแล้วนะครับเนาะก็อ่ะเมื่อกี้อาจารย์ก็ได้ทำพิธีนะครับ ต้องบอกก่อนทุกอย่างเป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะครับเนาะไม่โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับ ปู่องค์ดำตอนนี้โหดดุมาก เมื่อกี้อาจารย์ทำพิธีเบิกเนตรให้องค์ปู่นะครับนี่น้องหมาก็มานอนเฝ้านะครับเนาะอ่ะมานอนเฝ้า นี่มากางเต็นท์นอนนี่น่าจะดีว่ะอืม น้องบรรยากาศดีเลยในป่าของปู่ ทำพิธีเบิกเนตรให้กับนี่จำได้ไหมงวดนั้นเก้าหนึ่งกุ้งเน่านะเก้าหนึ่งกุ้งเน่าเราเนี่ยก็ถวายหอกอนันตเศรษฐ์เป็นหอกที่เอ่อ ปู่อนันตะนี่มอบให้ปู่องค์ดำนะครับเนาะอ่ะนี่แหละไว้ต่อสู้แล้วก็รบชนะนะครับใน พญาครุฑนะมีมีหอกนี่นะครับเนาะอ่าแล้วก็รบชนะนะครับ ก็อาจารย์เบิกเนตรหอกอนันตเศรษฐ์แล้วก็ส่งวิธีมอบให้ปู่องค์ดำกลับมาใช้หอกนี้ให้มีพลังอีกครั้งในการสู้รบครั้งนี้เด้อปู่เด้อแล้วก็ขอบารมีองค์ย่ามณีจันทามนตาด้วยนะครับ แล้วก็องค์ปู่เวสสุวรรณข้างหลังนะครับ ช่วยกันแล้วก็สิ่งศักดิ์สิทธิ์ทุกพระองค์แล้วก็จะจัดงานไหว้ครูนะครับนะ อาจารย์น๊อตตี้ก็จะจัดงานไหว้ครูวันที่สามมกรานะครับ เวลา สิบโมงเช้านะครับ ขอเรียนเชิญทุกคนนะครับ มาร่วมงานมาถึงก็มารับริบแบนเพราะว่าจะมีเหรียญรุ่นสามชื่อรุ่นว่ารวยไม่เลิกแจกนะครับ สร้างแค่ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด องค์เท่านั้นนะครับเนาะแล้วก็เป็นครั้งแรกในรอบเจ็ดปีขอเรียนเชิญทุกคนนะครับ ฝากบอกต่อกันด้วยแล้วก็เจอกันนะครับ ก็ หนึ่งธันวา สิบหกธันวาแล้วก็สามสิบเอ็ดธันวานะครับ อาจารย์มีความตั้งใจนะ รอบที่แล้วก็ได้บางคนแต่ว่าอยากให้ได้ทุกคนเลยก็คือมีความตั้งใจ สามตัวเราก็มาแล้วนะ อยากได้มีความตั้งใจว่า อยากจะสร้างชื่ออีกครั้งเด้อปูเด้ออยากจะให้ชื่ออาจารย์น๊อตตี้นี่ รู้จักกันทั่วแผ่นดินไปอีกครั้งนะครับเนาะก็ สร้างตำนานไปน้ำกันปูเริ่มใหม่แล้วก็จะ จะปีใหม่หลายคนก็จะกลับบ้านจากกทมกลับบ้านนอกอีสานเราอย่างเงี้ยก็อยากได้เงิน อยากให้ทุกคนมีปัจจัยมีเงินก้อนเนี้ยไปฝากคนที่รักที่บ้านฝากพ่อฝากแม่ฝากปู่ฝากย่าฝากตาฝากยายฝากลูกฝากเต้าอะไรเงี้ยนะครับเนาะแล้วบางคนอยากมางานก็อยากให้มีค่าน้ำมันมาด้วยนะครับเนาะก็นะครับอ่ะกดไลค์กดแชร์คลิปนี้นะครับ ระวังดีๆนะครับมิจฉาชีพเยอะนะครับ หนึ่งธันวาสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดนะครับ ใครซื้อลอตเตอรี่อะไรก็ได้ซื้ออะไรก็ได้นะครับ ขอให้มีสี่ครับ ซื้ออีหยังก็ได้ขอให้มีสี่มีสี่อย่างแน่พี่น้อง สี่ศูนย์ สี่สาม สามศูนย์ แล้วก็สี่สองครับ สี่ศูนย์สี่สาม สามศูนย์แล้วก็สี่สองครับ สามตัวมีสี่สามศูนย์กับสี่สองศูนย์ สี่สามศูนย์กับสี่สองศูนย์เม็ดเดียวตัวเดียวสี่ศูนย์ศูนย์สี่ครับซื้ออะไรก็ได้ขอให้มีสี่นะครับสนับสนุนฉลากกินแบ่งรัฐบาลที่ถูกต้องตามกฎหมายนะครับเนาะอ่าไม่สนับสนุนให้เล่นการพนันนะครับเนาะโปรดใช้สติวิจารณญาณในการรับชมไม่มีใครรู้ว่าออกตัวไหนนะครับเป็นเพียงแนวทางความชอบส่วนตัวของผมเท่านั้นนะครับอืม เนาะก็ขอให้ทุกคนที่ได้ฟังเมื่อกี้ ขอให้โชคดีในปีใหม่ที่จะถึงขอให้ได้สร้างชื่อไปด้วยกันงวดนี้เอาจาก เก้างวดเนาะปูเนาะ เอาจากเก้างวดเนาะงวดเมื่อกี้เขาจะนับหนึ่งได้บ่มันออกสามตัวท้ายเขายังบ่นับอีกกว่าปู เขานับงวดหนึ่งธันวาเป็นงวดที่หนึ่งเนาะปูเนาะเบิกเนตรให้แล้วเด้อรวมพลังซอยกันเด้อ ก็วันนี้มาอัดคลิปให้นะครับมาดูคุณแม่ด้วยคุณแม่ก็แบบเมื่อวานเวียนหัว นอนลงแล้วแบบ บ้านหมุนนะครับน่าจะเป็นอาการเกี่ยวกับ หูเนาะน้ำในหูไม่เท่ากันตะกอนในหูอะไรนะครับก็ก็ให้กายภาพบำบัดอยู่นะครับเนาะเออใครมีความรู้มีแนวทางใครเคยเป็นอาการนี้ก็คอมเมนต์บอกกันได้นะครับเนาะส่วนใครอยากแนะนำอะไรอาจารย์ก็สามารถคอมเมนต์บอกกันได้นะครับเนาะ ก็โปรดใช้สติวิจารณญาณในการรับชมนะครับเนาะก็เป็นความชอบความเชื่อส่วนบุคคลสำหรับผมนะครับผมสบายใจแบบนี้การที่ผมมาไหว้สิ่งศักดิ์สิทธิ์อะไรของผมก็เป็นความชอบของผมนะครับเนาะก็ไม่ผิดนะครับเนาะผมเชื่อ ผมเชื่อส่วนตัวของผมผมเชื่อว่าปู่ท่าน ดูผมอยู่อันนี้เป็นความเชื่อของผมนะครับเนาะอ่ะนะเราก็เบิ่งอยู่อีหลีเห็นมาแล้วเดี๋ยวเบิ่งนะครับเนาะอ่ะก็ไม่ไม่ไม่ผิดครับบางคนก็อาจจะว่าพวกเราอย่างนั้นอย่างนี้ก็ไม่เป็นไรนะครับเป็นแล้วแต่คนนะครับโปรดใช้สติวิจารณญาณในการรับชมขอให้มีสติ นะครับขอให้มีความสุขในชีวิตนะครับเนาะทำอะไรก็ขอให้มีความสุขหมาพวกนี้มันมานอนเฝ้าครับก็คือเขาเอามาปล่อยนะนี่เขาเอามาปล่อยนะครับน้องก็จะมานอนเฝ้าอย่างเงี้ยแหละนะครับนอนเฝ้านะครับเพราะผมก็เอาเข้ามาด้วยนะครับเพราะว่าเข้ามาคนเดียวก็น่ากลัวแล้วก็ขอให้มีความสุขนะส่วนธูปปู่นะครับเดี๋ยวผม จะมาจุดอีกครั้งหนึ่งนะครับน้องปล่อยเป็นคลิปเป็นคลิปไปแล้วกัน ดีกว่าไม่มีอะไรดูนะครับก็อยากดูด้วยว่าทุกคนยังจะดูก็วันนั้นทำ YouTube ลงคนก็ดูให้เป็นแสนเลยนะก็ขอบคุณมากๆครับและเข้าไม่เข้าคนก็ดูเป็นแสนแล้วก็ขอบคุณทุกการสนับสนุนนะครับหลายคนคอมเมนต์บอกว่าอยากให้อาจารย์ทำคลิปเรียวๆเหมือนพวกพี่จองคันเลนอะไรเงี้ยแบบไปเที่ยวไปมูไปอะไรเงี้ยเดี๋ยวผมจัดให้นะครับหลายเชื่อว่า เอฟ ซี หลายคนผมผมทำคลิปยาวก็ไม่เคยกดข้าม เชื่อว่าหลายคนไม่เคยกดข้ามเลยจริงไหม อ่าหลายคนดูโฆษณาห้ามกดข้ามเลยนะครับดูให้หน่อยนะครับเพราะว่ามันก็มีรายได้รายได้ส่วนหนึ่งก็เอามานี่แหละจ่ายค่าลูกน้องทำ เดี๋ยวนะครับโทรศัพท์เข้ามาต่อครับเมื่อกี้มือถือเข้านะครับผมทำคลิปยาวก็ไม่เคยกดครับดูน้องหลามน้องหลามวิ่งมาแล้วนะครับเนาะก็ขอบคุณที่ดูนะครับผมเชื่อว่าหลายคนก็ติดตามอาจารย์อยู่เช่นตอนนั้นอาจารย์เคยถ่ายตอนที่อาจารย์ไปไปเถียงนาไปเก็บมะเขือไป เก็บมะละกอไปเก็บเห็ดในป่าอย่างเงี้ยทุกคนก็ดูนะครับขอบคุณนั่นก็คือส่วนหนึ่งของรายได้นะครับขอบคุณมากๆเลยที่ดูนะเดี๋ยวต่อไปก็จะทำคลิปสไตล์แบบนี้แหละเรียวๆเนาะไปที่ไหนก็จะไปไปมูนะครับใครชอบใครเชื่อก็ดูนะครับหลายคนก็รักอาจารย์น๊อตตี้นะครับคือผมมีเรื่องหนึ่งที่อยากจะเล่าให้ฟังอีก นะครับก่อนที่เราจะปิดคลิปกันนะเพราะว่าไม่ได้ค่อยมาอัดช่วงนี้ก็มีเรื่องหนึ่งนะครับเดี๋ยวเดี๋ยวแป๊บหนึ่งกินน้ำก่อนพี่น้อง อ่ะกินน้ำได้แล้วมีเรื่องหนึ่งก็คือ ตอนที่ผมโดนจับนะผมขอนั่งก่อน ตอนที่วันที่อาจารย์โดนจับเนาะ โอ้ก็เป็นข่าวดังออกทุกช่องใช่ไหมทีเนี้ย แต่ละช่องก็จะเอาข่าวไปลงใน YouTube ใช่ไหมครับ ยอดวิวบางช่องก็ล้าน บางช่องก็ห้าแสนบางช่องก็หลักแสนนะครับ ทีเนี้ยบางบางบางช่องคอมเมนต์ก็เป็นพันเป็นหมื่นเลยนะครับ ก็ได้ไปอ่าน ไปอ่านคอมเมนต์ใน YouTube ซึ่งทุกคนพิมพ์ได้ว่ารวบออนอตตี้แล้วไปอ่านช่องที่วิวเยอะหรือว่าช่องที่วิวน้อยดูได้หมดครับ ทุกคนไปเลื่อนดู นะเขาก็ออกข่าวกันเนาะข่าวก็ ก็ข่าวแล้วเนาะก็ ออกไปก็ทีเนี้ยก็ไปดูคอมเมนต์ ซึ่งคอมเมนต์ เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ เนี่ย อยู่บวกหมดเลยครับ บวกก็คือหนึ่งให้กำลังใจสอง ก็จะพูดว่าไปจับเขาทำไมยาบ้ามีเยอะแยะไม่ไปจับอาจารย์ทำแต่ความดีอาจารย์ไม่เคยปักเว็บพนัน ให้กำลังใจอาจารย์สงสารอาจารย์ร้องไห้ตามอาจารย์คือหลายคอมเมนต์เนี่ย เชื่อมั่นในตัวผม ว่าผมไม่เคยทำจริงๆเพราะผมก็บอกทุกคลิป แล้วหวยเหมือนกันผมจะบอกตลอดว่าสนับสนุนลอตเตอรี่และผมไม่เคยบอกว่า ผมรู้ว่าเลขออกอะไรถ้าผมรู้ผมจะซื้อเองผมจะพูดอยู่ตลอดเตือนสติอยู่ทุกคลิปใช่ไหม แต่บางข่าวเขาก็จะไปออกว่า อ้างว่าผมรู้เลขอย่างนั้นผมไม่เคยอ้างว่าผมรู้เลยครับ ผมมีแต่บอกว่าผมไม่รู้นะครับถ้าผมรู้ผมก็รวยไปแล้วสิใช่ไหม แล้วก็ผมไม่เคยปักเว็บพนันนะครับในข่าวก็จะมีแบบว่าพบเส้นทางการเงินโยงไปเว็บพนันอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็พกอาวุธปืนเนี่ยยึดทรัพย์สินรถที่บ้านนะรถก็ยังจอดอยู่เหมือนเดิมนะครับแล้วก็ปืนเนี่ยตอนนี้ก็พกตอนนี้ก็พกครับแต่พก อยู่ในบริเวณบ้านตัวเองทำไมถึงต้องพกทุกคน โอ้โหผมก็กลัวนะ เพราะว่ามันมีคนเสียผลประโยชน์เยอะเราเป็นอาจารย์ใบ้แนวทางแล้วมันแม่นก็กลัวคนมา ทำร้ายแล้วจดหมายขู่ก็มีนะครับผมเผาทิ้งไปแล้วนะแต่ผมถ่ายรูปไว้อยู่นะครับ มันก็หลายอย่างนะครับก็ต้องกลัวตอนนี้ก็พกเพราะว่ามาคนเดียวนะครับนี่ก็พกพกพกอยู่ในบ้านตัวเองนะครับไม่ได้ผิด แล้วก็บอกว่า พบอะไรเส้นทางการเงินพัวพันเว็บพนันนะครับไม่ไม่มีนะครับเนาะมันไม่มีแน่นอนเพราะว่าไอ้ที่พัวพันน่าจะเป็นพวกบัญชีม้าของเว็บพนันที่มันเป็นมิจฉาชีพนะครับเนาะมันสามารถตรวจสอบได้ เดี๋ยวน้องมากวนครับดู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 ไปลุกไปไล่น้องไปแล้วน้องมากวนนะครับอ่ะนะครับทีนี้ ก็ ใช่ไหมแต่ว่าเรื่องนั้นไม่ต้องไปพูดถึงแล้วกันมันผ่านมาแล้วนะครับเนาะก็แต่ว่าสิ่งหนึ่งที่ประทับใจแล้วก็ อ่านแล้วน้ำตาไหลแล้วก็ขอบคุณมากๆก็คือ ขอบคุณลูกศิษย์ขอบคุณ เอฟ ซี พี่ๆทุกคนถึงบางคนไม่ใช่ เอฟ ซี ก็ยังไปช่วยพูด ไปช่วยปกป้องเชื่อมั่นในผมขอบคุณมากๆนะครับคือผมอ่านแล้วผมพูดผมร้องไห้ทุกวันผมบอกแม่ผมทุกวันว่า แม่ผมเป็นอาจารย์คนเดียวเลยที่แบบ โดนจับแล้ว สังคมไม่ไม่เหยียบย่ำซ้ำเติมไม่ทำร้ายผมอะ คือแบบผมผมผมจะพูดตลอดเลยว่าเอ้ย เวลาไปอ่าน เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ เลยบางคนมันก็ด่าอยู่แต่แค่ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ แต่ส่วนมากครับ ทุกคนลองไปดูนะไปพิมพ์ดูแล้วรู้สึกว่าเฮ้ยเราเป็นความดีที่เรามันเคยสร้างมาตลอดระยะเวลาสิบกว่าปีเนี่ย มันช่วยปกป้องเราได้จริงๆการที่เราเป็นคนอ่อนน้อมถ่อมตนการที่เราเป็นคนแบบ เหมือนเดิมเสมอต้นเสมอปลายวันไม่ดังก็ทำแบบเดิมวันที่ดังก็ยังทักทายยิ้มไหว้ทุกคนแม้กระทั่งเด็กผมก็ไหว้รับไหว้หมด ยังถ่ายรูปตั้งแต่คนที่หนึ่งจนถึงคนที่หมื่น ยังถ่ายรูปยังทำเหมือนเดิมไม่เคยหยิ่งไม่เคยโอ้หังไม่เคยโต้ตอบนิ่งเงียบสงบวันที่ผมโดนเหมือนกันผมไม่เคยพูดอะไรเลยผมเงียบเสมอ แล้วก็ทำบุญช่วยน้ำท่วมไฟไหม้โควิด นะครับปีหกสามโควิดเอารถตู้ไปรับคนหมดเงินไปล้านเจ็ดนะครับรับคนที่ไม่มีที่นอนคนอีสานเรามาส่งที่ภูมิลำเนาฟรี ผมทำอย่างนี้ตลอด น้ำท่วมที่ไหนมีผมที่นั่นบ้านไฟไหม้ที่ไหนมีผมที่นั่น นะ มันทำวันเนี้ย พอเราโดน โดนโดนโดนเรื่องเกิดเรื่องเกิดปัญหา แล้วก็ความดีที่แบบเรากับ เอฟ ซี เป็นคนที่แบบจริงใจอ่ะเหมือนเลขเนี่ยผมผมจะไม่พูดเหมือนคนอื่นเพราะผมบอกว่าผมไม่รู้ ผมจะเตือนสติอยู่ส่วนความเชื่ออันนี้ก็แล้วแต่ส่วนบุคคลผมไม่คาผมไม่ได้พาทุกคนเป็นงมงายไม่ได้บอกว่าผมเป็นร่างทรงผมไม่ได้เป็นนะครับผมเป็นมนุษย์ธรรมดานะครับเนาะ อ่าผมก็เป็นคนที่อยู่ในหลักความจริงอยู่สายกลางครับ ใช้ทั้งวิทยาศาสตร์ทั้งคณิตศาสตร์ ทั้งไสยศาสตร์ผสมกันนะครับเช่นเลขก็คิดคำนวณนะบวกกับความเชื่อนะ หลายอย่างที่เป็นตัวของผมเองที่ทำให้คนรักวันนี้ ทำให้คนเอ็นดู แล้วก็ความที่เสมอต้นเสมอปลายขอบคุณ เอฟ ซี ทุกคนอีกครั้ง นะพูดมาแล้ว มันจะร้องไห้นะครับ ซึ่งผมก็เคยร้องไห้ตอนเลขหลุดจำได้ไหมผมร้องไห้เลย ผมไม่อยากอ่อนแอหรอกเพราะเราเป็นผู้นำ ถ้าแม่ทัพอ่อนแอลูกทัพจะอยู่ยังไงใช่ไหม ก็ขอบคุณมากๆนะครับขอบคุณทุกอย่างเลยขอบคุณสิ่งศักดิ์สิทธิ์ขอบคุณทุกอย่างขอบคุณตัวเราเองด้วยนะครับขอบคุณ เอฟ ซี นะให้ทุกอย่างตัดสินเอาเหมือนตอนผมดังๆเข้าปุ๊บผมให้ปั๊บเลยผมไม่เคยกักไม่เคยต้องไปเข้าบ้านเข้ากลุ่มอะไรเสียตังค์นะครับแล้วผมไม่ต้องส่งไม่ต้องอะไรเลยผมให้ไปในหลักความจริงถูกก็คือถูกไม่ถูกก็คือไม่ถูกมีแต่เพจปลอมมันไปทำให้เสียนะครับ อืม เนาะถูกก็ว่าถูกผิดก็ว่าผิดก็ยอมรับแบบนี้แล้วก็ไม่เคยโต้ตอบใครนะครับก็มีโต้ตอบบ้างนิดหน่อยแต่ว่า ก็ เนาะก็หลังๆพอได้เรียนรู้ว่าการโต้ตอบไปไม่ได้ทำให้อะไรมันดีขึ้นก็เลือกที่จะเงียบ บางคนโทรมาด่าพ่อด่าแม่ผมทักเฟซด่าผมผมเลือกที่จะเงียบดีกว่าถ้ามันหนักไปก็ค่อยฟ้องแต่ผมไม่ค่อยได้ไปฟ้องใครนะครับเพราะว่าผม เขาเขาเขาอาจจะเข้าใจผิดเราแต่ว่าบางครั้งที่มัน ขู่จะฆ่าเราอะไรเงี้ยเราผมก็ไปฟ้องนะครับเพราะว่ามันรุนแรงไปนะครับ ก็เหมือนตอนผมโดนจับแหละ คนที่ผมรู้จักเช่นเพื่อนในเฟซบางคนนะ ที่เขาไม่ชอบเราเขาก็ไปแชร์บอกว่า เฮ้ยกูว่าแล้ว มันต้องทำแน่เลยมันถึงมีตังอะไรอย่างเงี้ย อืม คือ เมืองไทยเป็นระบบกล่าวหานะครับยังไม่ได้ตัดสินผมผมกลายเป็นคนไม่ดีแล้วมีคนนึงบอกว่ากูว่าแล้วมันไม่ได้แค่ใบ้หวยมันทำเว็บพนัน ผมแคปแล้วผมก็ทักไปหาว่าพี่พี่พูดแบบนี้พี่รู้ไหมมันผิดสุดท้ายขอโทษผมแล้ว ขอโทษก็จริงแต่ว่าสิ่งที่พี่พูดออกไปแหละแล้วเพื่อนในเฟซพี่เม้นกันสนุกปากเลย นะครับ ผมอ่ะ แต่ว่าเขาขอโทษผม ผมจบเฉยเลยถ้าเป็นคนอื่นเขาคงฟ้องแล้วผมจบเฉยเลยผมบอกพี่ไม่เป็นไรต่อไปพี่แล้วเป็นคนที่ไหนรู้ไหมเป็นคนที่เคยมาขายของอยู่แถวสำนักผมด้วย ใกล้บ้านใกล้ผมทั้งนั้น นะผมก็ไม่รู้ว่าเกิดจากอะไรบางคนก็หมู่บ้านเดียวกันก็มี นะครับ ซึ่ง แต่ผมก็ไม่ได้ไปอะไรผมก็ไม่ได้ให้ทนายไปฟ้องนะครับเนาะ ถือว่าเราแบบไม่ไม่ไม่ไป ทำเวรตามกรรมต่อกันเถอะนะครับแล้ววันนี้นะครับ อ่ะ ทนายผมก็บอกผมแล้วนะครับสำหรับสามข้อหาที่ที่ผมโดนก็มีฉ้อโกง ประชาชนนำเข้าข้อความเป็นเท็จแล้วก็ชักชวนเล่นการพนันนะครับมีแค่นี้นะครับไม่มีข้อหาอื่นไม่มีข้อหาอะไรที่เกี่ยวกับการทำเว็บพนันเลยนะครับเนาะอ่า ทีเนี้ยข้อหาฉ้อโกงประชาชนนะครับ อ่าไม่มีหลักฐานไม่ไม่ได้สั่งฟ้องแน่นอนนะครับสำหรับผมผมมองผมมองออกอยู่แล้วนำเข้าข้อความเป็นเท็จก็ไม่มีชักชวนเล่นการพนันก็คือชักชวนนี่หมายถึงการชักชวนโดยทางตรงทางอ้อมก็ง่ายๆถ้าไปศาลก็คงปักลิงก์อะไรเงี้ยก็ไม่มีแน่นอนสามข้อหานี้ ผม จะแจ้งเป็นข่าวดีแน่นอนนะครับผมคิดว่า อ่า ไม่มีการสั่งฟ้องแน่นอนเพราะว่าผมก็ มั่นใจในตัวผมพอสมควรนะครับแล้วก็รอติดตามนะครับรอติดตามเดี๋ยวผมจะยืนพร้อมทนายแล้วก็พูดแถลงให้ฟังนะครับเนาะส่วนเจ้าหน้าที่นะครับเขาก็มาทำตามหน้าที่เราไม่ต้องไปกดอะไรพี่ๆเขาเป็นการเคลียร์ตัวเองเป็นการเช็คให้รู้เลยว่าผมไม่ได้ทำจริงๆนะ แล้วใครที่ว่าผมทำเขาจะได้รู้ว่าเอออาจารย์แกเป็นคนดีจริงๆนะแกพูดจริงนะครับเนาะ เดี๋ยววันนั้นจะอัดคลิปพร้อมทนายแล้วก็ฟังข่าวดีนะครับแต่เบื้องต้น เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ ข่าวดีตามที่ผมพูดแน่นอนขอบคุณทุกคนครับฝากกดไลค์กดแชร์ขอบคุณทุกกำลังใจขอบคุณที่ยังอยู่ข้างกันในวันนี้ใครดูจบคอมเมนต์ด้วยนะขอบคุณมากๆครับไปแล้วสวัสดีครับ